ข่าวดีเดือนพฤษภาคม 2564 บัตรคนจนกดเงินสดได้ อัปเดตวงเงินล่าสุด สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ และมีเงินอะไรบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับวงเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งก็จะมีวงเงินที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ส่วนจะมีรายการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในเดือนพฤษภาคม 2564 ก็อัปเดตวงเงินล่าสุดนะคะ ซึ่งจะใช้ได้กี่รายการนะคะ และมีรายการอะไรบ้างนะคะ ซึ่งทั้งหมดนะคะที่จะได้รับในเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 รายการด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 นะคะ นั่นก็คือวงเงินในการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ คนละ 200 ถึง 300 บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ ผู้ที่เคยได้รับอยู่แล้วเดือนละ 200 บาท ก็จะได้รับอยู่ที่ 200 บาทเท่าเดิมนะคะ ส่วนผู้ที่เคยได้รับอยู่ที่เดือนละ 300 บาท ก็จะได้รับอยู่ที่ 300 บาทเท่าเดิมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวงเงินที่ 2 นะคะ นั่นก็คือค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นรถเมล์รถไฟฟ้า และก็รถบขสนะคะจำนวน 500 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับทุกคนนะคะ เงินส่วนนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 3 นะคะ นั่นก็คือวงเงินในการซื้อก๊าซหุงต้มจำนวน 45 บาทต่อ 3 เดือนนะคะ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะต้องนำบัตรคนจนไปซื้อกับร้านที่ร่วมรายการนะคะ และก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับสิทธิ์ทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะในวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 นะคะ วงเงินที่ 4 นะคะ นั่นก็คือค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ นั่นก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนเงิน 100 บาทนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นวงเงินที่ 5 นะคะ นั่นก็คือวงเงินค่าไฟฟ้าจำนวน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ นั่นก็คือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เงินค่าไฟฟ้าจำนวน 230 บาทนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะในวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 นะคะ วงเงินที่ 6 นะคะ นั่นก็คือเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน 200 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป และก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับเงินจำนวน 200 บาทเข้าบัตรคนจนนะคะ ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 นะคะ และก็สามารถที่จะนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะสำหรับผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารจำนวน 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ และก็ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารให้จำนวน 800 บาทนะคะ และก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก 200 บาทต่อเดือนนะคะ ก็จะโอนเข้าให้กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของบัตรคนจนนะคะ ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 นะคะ นี่นะคะก็คือ 6 รายการนะคะที่จะเข้าให้ในเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งก็มีอยู่ 3 รายการด้วยกันนะคะ ที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ นั่นก็คือค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า แล้วก็เบี้ยความพิการเพิ่มเติมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ